เลิกไปเกือบ 10 ปียอมรับยังรู้สึกดีกับคนเก่า อเล็กซ์ เรนเดลใช้ชีวิตอย่างสมถะไม่ยึดติด นั่งกินข้าวข้างถนน แม้รวยระดับหลักล้าน ถูกยกให้เป็นนักแสดงชายที่รักธรรมชาติ หันมาเอาใจใส่เรื่องนี้อย่างเต็มตัวสำหรับอเล็กซ์ เรนเดล ซึ่งปัจจุบันหนุ่มอเล็กซ์ได้รับยกย่องให้เป็นทูตไมตรีแห่งชาติคนแรกของ UN Environment Program ประเทศไทย ล่าสุดในโลกโซเชียลแห่แชร์ภาพอเล็กซ์กำลังนั่งรับประทานอาหารพร้อมกับชาวบ้านเกาะลิบง จังหวัดตรัง ซึ่งมีชาวเน็ตรายหนึ่งให้ข้อมูลว่าคลิปนี้ถ่ายไว้ตอนหนุ่มอเล็กมาถ่ายทำโครงการเกี่ยวกับอนุรักษ์ปลาพยูนและพืชพันธุ์ในทะเลเมื่อเร็วๆนี้ตัวจริงดูดีน่ารักและกินเก่ง ด้านชาวเน็ตที่เห็นคลิปต่างชมว่าหนุ่มอเล็กทั้งหล่อฉลาดและไลฟ์สไตล์ติดดินมาก อยู่ง่ายกินง่ายจนรู้สึกหลงรัก และอเล็กเปิดใจมิตรภาพเต้ยจรินพรเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้ว รับเห็นกระแสคนเชียร์แต่คิดว่าเป็นไปไม่ได้ ยากที่จะกลับมา return เพราะตนมีแฟนแล้วและ happy กับรักครั้งนี้มาก เผยผู้สาวเข้าใจ เคยลงรูปคู่แต่ให้เห็นเฉพาะเพื่อนเท่านั้น ได้รับกระแสชื่นชมตลอดในฐานะแฟนเก่าที่มีมิตรภาพที่ดีต่อกัน สามารถทำงานร่วมกันได้ ผลักดันเรื่องสิ่งแวดล้อมด้วยกัน จนมีบางกลุ่มอดลุ้นไม่ได้อยากให้เต้ยจรินพรจุนเกียรติกับอเล็กซ์ เรนเดลกลับมา return กันอีกครั้ง งานนี้หนุ่มอเล็กซ์ยันไม่น่ามีโอกาสเป็นไปได้ เพราะตนเองมีแฟนอยู่แล้ว แต่ก็เขินทุกครั้งที่มีกระแสด้วยกัน ก็ยังเป็นเพื่อนกันได้ ตอนนี้เต้ยกับผมเป็นเจ้าของ EEC รวมกันอยู่แล้ว เราก็คงเป็นเพื่อนกันไปอีกนานๆ ตราบใดที่เราเป็นเจ้าของร่วมกัน ผมเป็นคนบริหารหน้างาน เมื่อไหร่ที่รู้สึกตันไม่รู้จะไปยังไง เขามักมีอะไรดีๆมาบอก เพราะเขามองจากคนภายนอกเข้ามา มันก็ดีกับงานของเรา เป็นเพื่อนกันอยู่แล้ว เป็นมิตรภาพ ผมก็รู้สึกเขินนิดนึง ทุกรอบที่มีโปรเจกต์ มันก็จะมีกระแส แต่จริงๆแล้วไม่มีการขึ้นการลงอะไรขนาดนั้น เราเป็นเพื่อนกันแบบนี้มาแต่ไหนแต่ไรแล้ว หลังบ้านไม่ได้ลง IG เราก็เจอกันเป็นเรื่องเป็นราว มาเจอที่ออฟฟิศแทบไม่ได้อยู่หน้าสื่อเท่านั้นเอง เราก็เห็นข่าวโปรเจกต์เราก็ได้กลับมาร่วมงานกันในลักษณะแบบนี้ทำให้ message ที่อยากพูดกระจายไปถึงคนมากกว่า ตั้งใจใช้ความตรงนี้เอากระแสเรื่องสิ่งแวดล้อมออกไปสู่วงกว้างมากกว่า ซึ่งผมว่ามันได้ผลนะสองคนนี้กลับมาร่วมงานแล้วหรอ ดูซะหน่อยหัวเราะ คนเดียวอาจไม่ดูก็ได้หัวเราะก็ได้ผล